สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่ใน Arena Breakout เกมดีๆแต่ฟังก์ชันในกระเป๋าโคตรเยอะ ตายแล้วของหาย เกมดีมีคุณภาพ magazine หมดเติมไม่ได้ ต้องใส่ลูกกระสุนเองเข้าแม็ก เสียเวลาอีกพันยาโคตรเสียเวลา เยี่ยมไปเลย โดยเฉพาะ magazine ช่างแม่ง เอ้ยลิ้นพันมาแล้ว เอาง่าย เกมนี้ทำให้คุณหัวร้อนสุดๆถ้าคุณตาย ไป กด sub ให้ด้วย ไป ตายแล้วได้ของ เอ้ย ลืมไป เราต้องไปเตรียมยุทธอุปกรณ์ก่อน แล้วตัวละครตอนนี้เราโคตรหิวน้ำใช่ไหม ใช่ ตาที่แล้วหิวน้ำมาก เลยซื้อน้ำมา อุ้ย ความจุยุทธภัณฑ์ เก็บเข้าเลย ขาย เห็นแล้วได้ตังค์เยอะกว่าเดิม แม็กอยู่ไหน magazine
ต้องจัดโต๊ะตรงนี้
ครับ อ๋อ magazine AK44 อยู่ไหน ต้องซื้อใช่ไหม เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวลืม เอาอาหารเข้า แล้วก็ต้องซื้อแม็กใช่ไหมเดี๋ยวโอ้ยเกมเฮียเนี่ยแบบโอ้ย อะไรเยอะแท้ เดี๋ยว อ๋อมันใช้ลูกกระสุนนี้ กูต้องซื้อแม็ก KNCC ใช่ไหมไอเกม แม็ก AKNCC ลืมดูเลยว่ามันใช้ลูกกระสุนแบบไหน ต้องออกไปดูใช่ไหม ตัวละคร ใช้ลูกกระสุน 5.45 คูณ 39 โอเค 5.45 คูณ 39 5.45 คูณ 39 กระสุน เนี่ย อุ้ยตังเกือบหมดตัว แล้วเราก็เข้าไปที่ตัวละคร โอ้ยเกมนี้นานจังวะ กว่าจะใส่ได้แต่ละอย่างแต่ละ อัน มันใส่รวมกันไม่ได้เหรอ เออช่างมัน เนี่ย แม็กมาละ ต้องซื้อแม็กเพิ่มใช่ไหม โอ้ยเอามาได้คำ น้ำส้มไป water แต่เราจะใส่อะไรไม่ได้ไม่ค่อยเยอะมากนะ ปาล์ม เอาน้ำผลไม้ออก น้ำขึ้น นี่ใส่อะไรเยอะขึ้นมากเลย อุ้ย ตังเยอะเลย เก็บให้ถึง10,000เราจะได้ซื้อสโคป4ไป กว่าจะได้เล่น กินเวลาไปนานเลย โอ้ย เน็ตกระโปก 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 ใหญ่เน็ตกระโปก กดเข้าไป อย่างนั้นแหละ กดเลยถึงที่ไปกดเข้าไป ยินซื้อกันมันเยอะกันไปใช่ไหม บัตรแคม ก็เต็มแล้วนี่ แล้วค่อยเติมแม็กตอนไปที่นั่นแล้วกัน ง่ายเดียวเอ้ยฝนตก
Items in cases won't be allowed. Cases come in different sizes. If it's too small for you,
จัดแล้ว
think about upgrading.
จัดเสร็จแล้ว กินแล้ว ไปต่อไม่สน เตรียมตัวไปตั้ง5 นาที นานเหมือนกันนะเนี่ย แต่เวลาไปปล้นของ ว้า ว้า เสียงฝนอาจจะรบกวนหน่อยนะครับ ฝนตก เอามาที่แคม มาได้สักที โหลดแม็กเลยแม็กไม่มี รักษาขาเรียบร้อย ทีหลังไม่ต้องอย่าโดดที่สูง อย่าเลย ไป ตอนนี้ขาไม่เจ็บแล้วฮ่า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  ขาไม่เจ็บเดินได้สบายเอ๊ะ เชี่ยเชี่ย เฮ้ยเหี้ยใครวะ เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ โอ้ยลูกศูนย์น้อยละ โอ้ยเปิดมาไม่มีลูกศูนย์เกือบหมดไอ้เหี้ยไปลูกกระสุนอย่างแพงโอ้ตายกูลืมไปว่าลูกกระสุนเกมนี้แพง กล่อมประสาทกล่อมประสาท กล่อมเลย เดี๋ยว โอ้ยเอาอีกแล้วเหมือนเดิมเป๊ะแขน กู ไม่มียุทธอุปกรณ์ไม่มียาผ่าไม่มีอะไรผ่าตัดอีกโอ้ยเยี่ยมไปเลย แต่ก็ดีกว่าขาแล้ววะ ค้นหาดิมีอะไรบ้าง หยิบมา ค้นหาดิมีอะไรบ้าง ว่าง ไอ้ศพคนนั้นล่ะ เหมือนจะเป็นบอทมีแค่ลูกซอง ลูกศูนย์หมดแล้ว อะไรเนี่ย เยี่ยมไปเลย อุ้ยใครวะ ไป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  อุ้ยเหี้ยตัวตายตัวตายตัวตาย ตาย มันไปละ มันน่าจะมาหากู สักทางไหนทางหนึ่ง ไม่ไหวละ วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่ง ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวแขนสองข้างไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วตอนนี้ เกือบไม่รอด นั่นไงมัน เฮ้ย เฮ้ยยากล่อมประสาท ขาตันหนึ่ง เหลือน้อยกว่าครึ่งสินะ น่าจะไปไม่รอดว่ะตอนนี้ ค้นหาค้นหา ด่วนๆเลย ตอนนี้จะไปไม่รอดว่ะ หาตังค์ซื้อสกบสี่เฮ้ย ช่างมาไม่มีไม่มี เกือบไม่รอดเลยเมื่อกี้ ไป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  อยู่ไหนเนี่ย อุ้ย ทางออกอีกนู้นสินะ แล้วน่าจะไม่ไหวว่ะ เดินทางเลย ถึงนี้แล้วน่าจะไม่ไหว เฮ้ย What ใครตายตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวค้นหาไม่มี โอเค ไป อันนี้ไม่สูงมากโดดลงได้ เฮ้ย ใครวะ เฮ้ย ใครวะ อย่าวิ่งอย่าวิ่ง Search and Bitcoin ไม่อยู่ว่ะ หายเลย ก็ต้องข้ามแม่น้ำไป นั่นไง เจอละ ใช่ไหม เออ นั่นไง นั่นไง ล่วงไป เดี๋ยวคนเดียวใช้ได้ ตาคุณผ้ามัว คุณต้องกินยาแก้ปวด เดี๋ยว เอ้ย ดีอยู่ เอ้ย ไม่ เอ้ย หยิบมา ไอ้เหี้ยนี่มีเป้ แต่ว่าง เปล่า ไม่มีอะไรเลย ใครวะ ใช่ไหม โอเค ไป ครับ เดี๋ยวจบกันดีกว่าสำหรั อีกกี่เมตรวะ 555 ทำไมเกมนี้มันไม่มีรถให้ขับวะ สงสัยมีรถแล้วมันจะง่ายเกินไป มันไม่ได้ยิงกูใช่ไหม มันไม่ได้ยิงกูใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ แหมใช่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  วิ่ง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  อันตรายเหรอวะ
I hear another fight nearby. Looking for trouble?
เราต้องหนี เราไม่ไหวแล้ว เราต้องสู้ต่อไม่ไหวแล้วเว้ย
Oh, don't!
มาจากรถทุกทางเลย มันเล็งกู
Stop right now!
อยู่ทางไหนวะ ไม่รู้อ่ะกูวิ่งแล้ว ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย เหมือนเจอคน ใช่คนแน่นอน เฮ้ย กูไม่สนกูจะไปต่อ ฮะ เฮ้ยตรงนี้ถอยหลังได้เหรอ เยี่ยมไปเลย โอ้รอดไปจบแค่นี้แหละบาย